สวัสดีครับ ตอนเช้าๆครับเฮ็ดงานตี 2เข้ามื้อนี้ พอดีงัวออกลูกครับ งัวออกลูกก็เลยต้องมาแช่นมไว้ ครับงัวมันที่มัดสายแดงๆไว้นี่คือนมจะให้งัวน้อยกินมื้ออื่นพรุ่งนี้เช้าครับ แต่นมพวกนี้ครับจะให้กินหน้าเกิดใหม่ครับเนี่ย เอาขวดนมมากรอกไว้อันนี้รีดจากแม่ครับรีดออกจากแม่ โอ้มันคลอด2ตัวครับ คลอด2ตัวก็ต้องเอา2ขวดตัวละขวดครับ รีดออกจากแม่ที่คลอดลูกไม่นั่นแหละครับแล้วรีดมาเก็บแช่ตู้แช่แข็งไว้ครับ เอาแช่แข็งไว้ในตู้แช่แข็งเวลาอยากใส่ก็เอามาตั้งไว้ข้างนอกมื้อนึงก่อนอาจจะครึ่งวันก็ได้ครับตั้งไว้พอละลายแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ที่อุณหภูมิ4องศาเนี่ยครับบ่ต่ำกว่า5นะครับ แต่ก็บ่ติดลบครับ ก็แช่ด้วยน้ำอุ่น น้ำอุ่นค่อนข้างออกไปทั้งห้อนหมดแล้วครับ นี่ครับแช่เข้าไป อันนี้คือสายยางครับนี่ เดี๋ยวจะเปิดน้ำห้อนน้ำห้อนมาจากถังน้ำห้อนแล้วครับ เปิดน้ำห้อนปุ๊บผสมน้ำอุ่นนิดนึงครับ เมื่อครับจะเปิดแล้ว เอาพ่อ เขาออกไปทางค่อนข้างห้อนนิดนึงครับ ใส่อุ่นหลายมันก็ใส่อุ่นมันก็บ่ค่อยมันน้ำนมข้างในมันจะบ่ฮ้อน เขาต้องใส่มันพอดี เดี๋ยวมีน้ำเก่าอยู่ครับต้องใส่น้ำเก่าออกจักหน่อย เห็นไหมครับอายขึ้นมาเลย นี่ครับ อึ๊บ เดี๋ยวครับแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ครับค่อนข้างไปทั้งห่อนแต่ว่าเอามือเลือลงไปก็พ่อจับได้บ่นานครับเพราะว่ามันก็ออกค่อนห่อนนิดนึง แช่ไว้ครับ5 นาทีแช่ไว้จนกว่านมข้างในจะอุ่นแหละครับ เดี๋ยวก็มาให้กิน แหม จำเบอร์ไว้เลยครับเรียกเบอร์อย่างเนี้ย เบอร์วันที่10เมื่อวานนี่ครับ1 2 3 4 5ออก5ตัวครับวันที่10ออก5ตัว โอ้ หลายป่ะครับคุณนะ วันที่10สมัยครับ วันที่ยังเกาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้12 12วันหมู่วาน11ออกแค่ตัวเดียวครับ วันที่10ออก1 2 3 4 5 6 6ตัว วันนี้วันที่12 12เดือน1 12เดือน1มันออก2ตัวครับผมจำเบอร์ว่าได้ แล้วก็ใส่ว่าเพศผู้เพศเมียนี่เพศผู้ผู้ผู้ครับผู้มันก็ติดตัวเมีย ตัวเมียตัวเมียตัวผู้ตัวผู้ครับ แล้วก็ใส่ซื้อไว้ครับเดี๋ยว เพราะว่าเอาขึ้นไปข้างบนมันจะ ได้รู้ว่างัวแต่ละตัวต้องมีซื้อ นี่ครับ G1 กับ T7 <laughs> เอาไปหอยข้อไปครับบ่หอยข้อก็หอยไว้ในอัน หอยไว้ในคอก โอ้ครับไอน้ำขึ้นมาครับไอจากน้ำร้อนตรงนี้ T1 เห็นไหมครับ G1 กับ T7 G1 กับ T7 T7 ครับ เลข7นี่หมายถึงว่า เชวา ภาษาบ้านเขาครับ หนึ่งในอาคัด เอานี่แหละครับต้องเตรียม วันที่เตรียมเบอร์งัวแม่ที่เป็นแม่งัวครับ แล้วก็เตรียมใส่เพศผู้เพศเมียไปแล้วก็ภาษาอังกฤษชื่อมันครับ แล้วก็มากินนม นี่ครับกินนมกำลังแซวอุ่นอยู่ครับอายฮอนกำลังขึ้นมา ข้างนอกข้างบนอาจจะรอบนอกขวดนะจะอุ่นอยู่ครับแต่ข้างในมันยังเย็นอยู่เขาก็ต้องใช้เวลาแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจังไรกะมา ป้อนนมครับนี่คือการแช่นมครับ เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ